Mr. 4 to go.
ก็สวัสดีทุกคนนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาซื้อบัตร ICOCA ครับ แล้วก็เติมเงินเข้าไปด้วยครับ ไปครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ตู้ละ โหเริ่มต้นยังไงอะ
นะ โอ้ อ่านไม่ออกอ่ะ
อันนี้ก็หน้า เมนูเขานะครับ
Up the butter the light
งงกันพักหนึ่งเลย
Please insert your ticket face up ticket card ไม่มีการ์ด
โหอันนี้เป็นห้องอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย
จะไป
เหรียญนะ
ICOCA เนี่ย วันดู
เลือกอังกฤษเนาะเมื่อกี้เนาะ
เราไม่ได้มีการ์ดอยู่ไงเห็นปะ
อืม
ถ้าเราไม่ได้มีการ์ดอยู่ เราก็ต้องใช้ แต่ insert ticket face up คืออะไร
ICOCA ชาร์จแปลว่าอยู่เติมเงิน
อืม
อันขวา
ใช่
อันซ้าย อันซ้ายไง เอออันนั้นแหละ
เลือกซ้ายแล้วไงต่อ
แล้วไงต่อ
มันให้เราใส่บัตรตรงนี้นะ
ใช่
อันนี้มันตู้เติมเงินหรือเปล่า
ใช่ มันตู้เติมเงินน่ะดิมันไม่ได้เป็นซื้ออ่ะ
เออคนละตู้แล้ว นี่ครับมาที่หน้าตู้นะครับหน้าตู้จะเป็นแบบนี้ กดเลือกภาษาข้างบนใช่ปะ แล้วอังกฤษ เป็นอิตาลีเหรอ ทำไมไฟมันส่องอะไรขนาดนี้เนี่ย
อะริ้ว
เท่าไหร่อะแก
Purchase ticket ทำไมอ่ะ อ๋อ มันเป็นเช็ค เบ็ด Purchase ticket
เป็นเงิน
อืม ไม่ใช่ ทำไมไม่มี ICOCA อ่ะ
อันนี้ใช่ไหม
ใช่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 
อันนี้ต้องมาที่ตู้สีชมพูนะครับ
สีชมพู ให้เติมไป10,000 เยน
หมื่นใช่ไหมไป หมื่นแล้วเหรอโอ้โหเอาเรื่อง
ใช่
มาใส่เงินเข้าไป
ทำไมอ่ะ
ลงไปสีเขียวไป สีเขียวไหม ได้บัตรไปแล้ว เฮ้ยดูสิ
โยได้ในมา
อันนั้นคืออะไรไม่รู้เนาะนี่ได้มาแล้วครับก็จะเป็น
เก็บไว้
หน้าตาแบบนี้นะครับ อันนี้อีกใบหนึ่งใช่ไหม
อืม
โอเคเสร็จแล้วเนาะ
อืม
เขามีเรื่องภาษาอังกฤษด้วยนะเนี่ย
ใช่ Chart and check history ไหนลองดูดิ
เสียงอะไร
500 เยนถูกต้องเพราะว่าอีก 500 เยนเป็น
9,500 เยนโอเค ค่าบัตรเหรอ มัดจำบัตรปะ
จ่ายมาจำบัตร
เดี๋ยวลองดูอันนี้เนาะว่าถูกไหมอันนี้มันมีใบเพิ่มมาด้วยคืออะไรไม่รู้เนี่ย
อืม โอเค ลองเช็คดูใช่ปะ
ภาษาอังกฤษ นู่นชาร์จ ชาร์จตรงนี้นะครับ ปึ๊บ9,500โอเคเรียบร้อย
ปะ
โอเค ก็ได้มาแล้วนะครับบัตร ICOCA ง่ายๆนะครับแต่ว่าก็จะมี trick อยู่นิดนึงเนาะพอดีผมมาซื้อที่
อืม เกียวโต station
เกียวโต station นะครับทีนี้ผมเข้าไปหาข้างในอ่ะมันไม่มีผมเลยถามพนักงานพนักงานบอกว่ามันจะมีอยู่ข้างนอกเนาะ
อืม
ข้างในจะมีแต่แค่ชาร์จนะครับหรือว่าก็คือเติมเงินนั่นแหละครับดังนั้นถ้าเกิดใครจะไปที่ไหนนะครับก็ลองศึกษาให้ดีนะครับว่าจะซื้อได้ทางไหนเนาะ
อืม
โอเคครับวันนี้Mr.4 To go ก็ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ
Mr. 4 to go.
อ๋อผมลืมบอกไปเรื่องนึงครับก็คือว่าขากลับอะครับไอ้บัตร ICOCA เราสามารถเอาไปแลกรับเงินคืนได้ด้วยนะครับตอนผมกลับอะผมไปแลกที่ JR Office นะครับที่สนามบินคันไซครับ Terminal 1ครับผมก็ถ้าเกิดใครไปบินสนามบินไหนเนาะยังไงก็ลองศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมครับผมว่าก็จะช่วยเรื่องการเดินทางได้ดีครับประหยัดทั้งเงินประหยัดทั้งเวลาได้มากๆเลยครับ